ด่วนรัฐแจ้งเตือน ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตือนภัย แอบอ้างกรมที่ดิน ออกหนังสือราชการแจ้งข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตามที่มีเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับ กรมที่ดินออกหนังสือราชการ แจ้งข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2567 ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทยพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอม จากกรณีการปรากฏหนังสือราชการ การแจ้งข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2567 ทางกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงว่า เอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารปลอม ไม่ใช่เอกสารที่ถูกออกโดยหน่วยงานกรมที่ดิน หรือภาครัฐแต่อย่างใด เนื่องจากกรมที่ดินไม่มีหน้าที่สำรวจ ตรวจสอบและจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และไม่มีการสำรวจข้อมูลที่ดินผ่านช่องทาง e-service รวมถึงกรมที่ดินไม่มีนโยบายการดำเนินการดังกล่าวผ่านทางโทรศัพท์ และช่องทาง LINE Application หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆผ่านทางลิงก์แต่อย่างใด ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือช่วยกันส่งหรือแชร์ข้อมูลนี้ออกไป เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง และจะได้ระมัดระวังตัวเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่อไป